21หนามันไห้แหม ซอยบ่ได้หลักฐานมันเห็นอยู่ชัดๆจ้า เอาเงียบๆเพื่อสิถ่ายรูป เดี๋ยวเสียงเขากล้อง เอ้าทางนี้คือบ่จะคว่ำคือบ่ให้เงินนักห้อง เสียงอีสานในตำนานมาเธอหนึ่งบ่ให้ติ๊บนักห้องบ่ได้ใด จบด่วนจบด่วน ถ่าโดนแล้วถ่าโดนแล้ว มาแล้วโอ้ยขอบคุณค่ะ ไอ้ แหลกลิ่นใส่ห้องพร้อม ขอบคุณค่ะ อันเมื่อกี้เพิ่นให้เงิน100จับมือแล้วเพิ่นเทเสีย มันหมายความว่ายังไงคะ จ้า รู้กัน เฮ้ย อาจารย์จ๋าทางนี้ขอเรารอเขาลืมมาได้ไหมคะ จัดไปค่ะ น่ารักปะ เอ้าอายุ21เนาะกับสมวัยแล้วเนาะ จ้าเรารอเขาลืมค่ะ จ้า เอา อยู่คาเฟ่ ฟ้า ไร้ดาวฉันหนาวใจเปล่าเปลี่ยว กองฟืนลมทางซีเสียวซึมเศร้าเหมือนเรา แค่เดียว รอรักให้เดียว เดียว เรา รอ นาน จาก ใจ ห่างเขา ลืม ลืม เราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรา รอ นาน จาก ใจ ห่างเขา ลืม ลืมและรักเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ หลอกให้ หลง รอ ขอบคุณค่ะ แม่ เงินเสีย20 บาท ขอบคุณค่ะ จากหลวงพี่ นมัสการหลวง อย่าปาก อย่าปาก หลวงพี่เอาทิปมาให้ ค่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะได้รับรางวัลผู้ใดเอารางวัลมาให้ก็ขอให้มีความสุขเนาะค่ะมีความสุขหลายๆเฮงๆรวยๆไปไสมาไสก็เดินทางตลอดปลอดภัย ถ้าผู้ใดบ่ให้ก็ดูแลเจ้าของให้ดีๆก็แล้วกันเด้อ โอ้ปลอดภัยเบิร์ดจ้าปลอดภัยเบิร์ดเมื่อกี้เห็นเด็กหน่อยถือแบ่งเศร้ามาตาดีบ่ ตาดีดี ไปแล้วบ่ลูกก็ไปซื้อขนมโอ้ โอ้จ้าดูจ้า สิบอกข่าวดีกับพี่น้องชาวเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายค่ะ นั่งอยู่ตรงต้นโพนี่นั่งสมาธิบ่จ้า คือเรียบร้อยแท้นอ อยู่ไกลก็เลยเอาเงินมาให้นักห้องบ่ได้แม่นบ่ จ้าเดี๋ยวไปเอาเอง ฝนธนสุนทรจ้าลูกสาวแม่นกตอนนี้มาประจำการที่เสียงอีสานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบ่ว่าสิเป็นมือนี้มือใด มีงานใดเสียงอีสานฝนธนสุนทรไปร่วมด้วยตลอดเลยนะคะแม่ ขอบคุณค่ะ จ้าติดตามในละครเห็นในโทรทัศน์ไหมว่าแม่จ้าเห็นในโทรทัศน์นี่โอเคอยู่ถ้าแม่เห็นในตู้เย็นนี่สิบ่แมน อยู่ไกลปานใดก็ยางมาป้าดผู้หูผู้งามขอบคุณหลายๆจ้ะแม่เอาใจดีขนาดนี้ว่าใจอ่อนได้จังได ใจอ่อนแล้วได้บัดที่นี่ ฝนธนาสุนทร ห้องใดบ่เนาะอัลบั้มล่าสุด